สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ PangTon Healthy Beauty เนาะ ก็จะพาไปเก็บผักสดๆจากสวนครัวที่บ้านเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นแปลง ผักนะคะของแม่นะคะ ที่เราปลูกกินกันภายในบ้านนะคะ หน้าหนาวแล้วก็จะมีการปลูกผักกินเองนะคะ อันนี้ก็คือดอกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นผักกวางตุ้งเนาะ วันนี้นะคะ แพลงต้อนจะชวนเพื่อนๆมาทำคะน้าน้ำมันหอยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเก็บผักคะน้ากันก่อน บอกไว้ก่อนนะคะว่าผักที่เห็นเนี่ยคือ เป็นผักปลอดสารพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบ้านเราจะไม่ได้ใส่ สารเคมีเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าดีมากเลยนะคะ คือเราก็จะปลูกดอกดาวเรืองข้างๆ ทำให้ไม่มีพวกแมลงนะคะ คือผักมันสดมากค่ะ แล้วก็กรอบ นะคะ เวลาเราเอาไปผัดหรือทำกับอาหารเนี่ย ก็จะแบบกรอบๆหวานๆนะคะ อันดับแรกเราก็ จะมาเก็บผักคะน้ากันก่อน คือตอนที่แพลงต้อนเก็บนะคะ เป็นตอนช่วงเช้าๆเลยค่ะ อากาศก็จะเย็นๆสบายมากค่ะ เห็นไหมคะว่าผักใบใหญ่มาก อันนี้เราก็ จะใส่เป็นพวกน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อน แล้วก็จะมีพวก ปุ๋ยคอกด้วยนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็จะลวกผักนะคะ เมื่อกี้เราก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยก่อน เพื่อที่จะทำให้ สีผักของเขาคงสภาพสวยงาม อันนี้ก็เหมือนกระทะ จะค่อนข้างเล็กหน่อยนะคะ แต่ว่าก็สามารถลวกได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใช้เวลาในการลวกผัก สัก ครู่เลยนะคะ เพื่อจะให้คะน้าของเรานะคะ สุกเต็มที่เนาะ คือจะบอกเพื่อนๆว่า คะน้าของเราเนี่ยคือมันจะค่อนข้างที่จะ อ่อนมาก แทบจะไม่ต้องแบบว่า เอาที่มันเป็นตัวก้านแข็งๆออกเลยนะคะ ผักคะน้านี่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะเพื่อนๆ อย่างเช่น มีไฟเบอร์สูงนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราขับถ่ายได้คล่องนะคะ และนอกจากนี้เขาก็เป็นผักใบเขียวนะคะ คือผักคะน้าเนี่ยเป็นซุปเปอร์ฟู้ดอีกตัวหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ช่วยในเรื่องของ บำรุงร่างกายนะคะ นอกจากไฟเบอร์สูงแล้วเนี่ยก็จะมีพวกโฟลิก โฟเลตนะคะ พวกนี้ก็จะบำรุงเลือดด้วยค่ะ วิตามิน เอ วิตามิน ซี อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ และธาตุเขาครบนะคะ เสร็จแล้ว แพลงต้อนก็จะนำผักที่ได้ มาน็อกน้ำเย็นค่ะเพื่อนๆ ก็แช่น้ำเย็นไว้ สักประมาณ สิบ นาทีได้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงระหว่างที่น็อกน้ำเย็นเราก็จะมาทำซอสราดนะคะ ก็จะใช้ตัวซอสหอยนางรมค่ะ ก็ประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเล็กน้อย เสร็จแล้วเราก็นำมาราดนะคะ ที่คะน้า แล้วก็เอากระเทียมเจียวนะคะ ที่เราเจียวไว้แล้วเนี่ย เอามาราดบนตัวคะน้าน้ำมันหอย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ได้ผักปลอดสารพิษ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ